ช็อต3เหลือ140หลาครับ โอเคมีสิทธิ์ขึ้น
ทีมเราได้เบอร์ดี้ สวยมากลูกนี้
โอ้ถึงกับยืมไม้
<laughs>
มีกองเชียร์ด้วยครับ
โอ้โหชนธงเอาละครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Sunday Match นะฮะก็เป็นรายการตีกอล์ฟออกกำลังกายนะฮะของครอบครัวตัวต่อต่อยนี่ฮะคุณพ่อเต๋าแล้วก็เต๋อครับนี่เราใส่ชุดทีมมาครับสีเขียวถุงมือขาวหมวกขาวเหมือนกันด้วย
ทีมเขียว
<laughs> นี่ฮะทีมสีเขียวกับทีมสีแดงนะครับ นี่อากาศดีมาก
อันนี้ทีมส้มทีมสีส้ม
ทีมส้มไม่ใช่ สวย โอ้โห
ตรงมาก
กลางแฟร์เวย์ครับ
ไปที่หลักขาว
ขึ้นไปแล้ว
มาพา4 411หลา
ลมพัดเข้ามาแล้ว อ้าวเด้งออกมาแล้ว
ช็อตแรกออกขวาไป อยู่ตรงต้นไม้นะฮะเป็นนักกอล์ฟที่กลัวแดดเพราะว่า เขาจะหลบแดดไปอยู่ในร่ม
ไปตีในร่ม
ไป ตกน้ำไหม
กิ๊กล
กิ๊กล
งน้ำ
งน้ำ
โดนไปแล้ว
ยังไง ให้โอกาสไหมพ่อ
ให้โอกาสอีกครั้งหนึ่งอ่ะหลุมแรก หลุมต่อไปไม่มีแล้วนะ
โอกาสสุดท้ายนะเต๋อพ่อให้แล้วโอกาสสุดท้าย โอ้โหไกลมาก นี่ก็เป็น EP แรกนะฮะครอบครัวเรานะครับก็จะมีพ่อมีผมแล้วก็น้องชายผมนะครับก็มาออกรอบกันนะครับสนุกสนานนะฮะ200 หลาถึงธงนะฮะก็เดี๋ยวเราจะยิงออกซ้ายนิดนึง นะครับตอนนี้ธงหลังนะฮะ
โอเค
นี่คือพาสี่นะครับ
เหล็กอะไรครับเนี่ย
เหล็ก5ครับ
โอเค
เราจะมีลูกเต๋ออยู่
เราเลือกช็อตที่ดีที่สุดแข่งกับพ่อ
ของพ่อเหลือประมาณกี่หลา
176 หลา
สวยมาก
โอ้นิ่มมาก
เบาๆหน่อย
ช็อตที่3ครับเหลือประมาณ60หลา สวย <laughs> ลอยสวยมาก วงกิฟเลยครับเมื่อกี้
วงกิฟเดี๋ยวตามขึ้นไปดูบนกรีน
โอเค
ช็อตที่3เราวางมานะฮะประมาณ1คันธง3หลา6ฟุตลุ้นพาครับเซฟพา ครับ
โอ้แรง
โอ้โหจิ๊บ
กลับไปหาพ่อเลย
สอนลายอีกต่างหาก <laughs> พอดีเลย
มันแรงจังเลยอ่ะ
จะรอดไหมแรงไปแล้ว
สอนพ่อหน่อยสอน
โอ้ชนธง เมื่อกี้เต๋อสอนลายไปแล้วดูนะครับว่าพ่อจะได้หรือเปล่า
น้ำมันหมด
แล้ว จะทำได้ไหม
โอ้โห โอเค
โบกี้แพ้ไปหลุมแรกเดี๋ยวเอาคืน วันนี้เราจะออกสตาร์ทหลุม3ก่อนเพราะว่ากวนแน่นมากวันนี้แต่ส่วน9หลุมแรกที่พ่อออกไปคือพ่อออก37นะเต๋อออก41ผมออก44เพราะฉะนั้นเนี่ย
ใช่แล้ว ใช่
Sunday Match นี้จะเป็นแบบเต๋าเต๋อลุมพ่อเราจะเอาคะแนนที่สกอร์ดีที่สุดนะครับมาชนกับพ่อเริ่มเลยดีกว่า
มา ขวาไปนิดนึงนะ
แฟร์เวย์แฟร์เวย์
ได้ไกลได้ตรง
ถึงธง
แพ้
จ่ายตังค์ นี่ โอ้โหตรงเดะเลย สวย
มาครับโปเต๋า ช็อตแรกพา5ไปแล้วครับ
ตีตัดเลย
เด้งถนนครับ
โอ้เด้งถนน
300 หลา
เด้งถนนมาแล้ว
โอ้โหมีลุ้น2 on นะครับอันนี้ตั้งใจหรือเปล่า
ตีเด้งถนนอะไรนะ ไม่ตีกะข้ามซ้ายอย่างเดียวแต่มันออกซ้ายเกินไปเมื่อกี้ลูกเราจะอยู่ไหมครับ
<laughs>
เด้งถนนพอดีไม่ตกน้ำเดี๋ยวไปลุ้นกัน เหลือ270ครับ โอ้โห นี่ ลูกผมอยู่นี่ เต๋ออยู่ไหน อยู่นู่นฮะ สองคนนู้นอยู่นู่นนะฮะเดี๋ยวเราจะสตาร์ทตรงนี้นะฮะพ่อกับเต๋อจะออกตรงนู้นนะครับ ไปแล้วครับ on กลางแฟร์เวย์
ได้มาประมาณ300หลา
ติ้งถนนมา
<laughs> เด้งถนนเมื่อกี้เหลือขึ้นกรีน250นิดๆ ตีวางครับลูกนี้ วิ่งไปวางทำไมตีเลียดหลบลมหรือเปล่า
หลบลม หลบลมหลบลม
<laughs> โอเคมีสิทธิ์ขึ้น3 on ได้
ต้องขอบอกก่อนนะครับเพิ่งเริ่มเล่นกอล์ฟมาได้3 เดือนนะฮะ ช็อตเมื่อกี้ก็เป็นเรื่องปกติแล้วครับ
ช็อต3เหลือ140หลาครับ โอ้ขึ้นไป on แล้วครับ
เจริญทะลุแล้ว
อ้าว
ทะลุไปแล้ว
มีเสียงบอกว่าทะลุ
เอาเหรอ โอ้ on พอดี on ซ้าย ทำไมถึงไปซ้ายพ่อเมื่อกี้
หน้าไม้พลิกไปหน่อยครับ
เต๋านี่ทะลุไปแล้วนี่คนที่ drive ไกลที่สุดโปเตอร์ ลูกไปไหน
ขุดหลังลูก
โอ้โห นี่ ตื่นกล้องหรือเปล่าคนละทีสองทีฮะ รอลุ้นต่อไป สวยงามลูกนี้
ปึ๊บ เมื่อกี้
รู้สึกไง
ชึบไปนิดนึงพลาดไปหนึ่งช็อต
นี่คือรายการใหม่ของเรานะ Sunday Match
ใช่
กำลังหารูปแบบรายการอยู่นะครับแต่ก็พยายามจะทำให้เต็มที่ที่สุดนะฮะของเต๋าอยู่ไหนฮะอ๋อของเต๋าอยู่นู่นเหรอ โอเค
ช็อตที่4ครับ ปึ๊บ
มันไม่เลี้ยวเลย
<laughs>
อ๋อ
วงกิฟนะครับให้ยังพ่อ
หายแล้ว
โอเคโบกี้
ปั่นโค้งๆมาลูกนี้
ไม่ถึงครับ มาเก็บงานด้วย
นี่
มีท่านะครับ โอ้โหควงหลุมครับ
มาไปแล้ว
ทีมเขียวเซฟพาไปก่อนแล้วครับ
นี่พัดลงเสมอ
พันลงเพื่อเสมออย่างเดียว
ถ้าพัดไม่ลงแพ้เลยนะฮะ
โอเค
เดี๋ยวเราจะแข่งกันประมาณถ้าแบตเหลือ6หลุมถ้าแบตไม่เหลือเอา3หลุมพอ
โอเค ทีมแดงครับพัดเพื่อเสมอเท่านั้น เอ้ย กดดันหรือเปล่าเมื่อกี้
ไม่มีเลยครับสบายสบาย
<laughs> โอเคต่อไปหลุม2ครับ หลุมที่2นะครับตอนนี้เล็งไปที่โรงแรม
สวยมาก
สวยมากเสียงดี
ขวาไปหน่อยครับ
มีกองเชียร์ด้วยครับ1คน นี่
กองเชียร์ตีดีไหม
<laughs> ทีมสีแดงขึ้นไดฟ์ครับ ติดขอบสนามเลย โอ้โห
ว่าไง เจ้าถิ่นเจ้าถิ่น สวัสดีครับ มาตีกอล์ฟครับ นี่คือคนที่ตีไกลที่สุดในบ้านนี้นะฮะ ดูว่าจะตีไปเท่าไหร่
จะตรงหรือเปล่า
สวยมากไกลมาก
มาที่โปรต่อยครับ เพราะอะไรครับ
160 หลาครับ
โอเคครับ โอ้โหพุ่งไปแล้วครับลูก สวยจัดไม่ถึงสั้น ทำไมอ่ะทำไมสั้นอ่ะ180
วัดผิดวัดผิด
วัดผิดเหรออ้าวเกิดขึ้นได้ครับวัดผิดฮะวัดระยะผิด สวยมาก ไป
หญ้าแฉะไปหน่อย
ย่าแฉะไปหน่อยโทษย่าแล้วครับโทษย่าแล้ว
<laughs> ดูสิ
ไหน
<laughs> สภาพ
โอเค
ครับช็อต3ที่ตีไฮบริดมาเมื่อกี้นะครับเหลือประมาณ
25 หลา
25 หลานะครับธงอยู่ข้างบนนิดนึง
โอ้โห
นี่ สั้นไปนิด
พลาดแล้วพลาดแล้วลูกนี้
เตอร์ชิปเบอร์ดี้หน้ากรีนเลยฮะ สวยมากลูกนี้สวยมากโอ้โห
ต่อไปทีมสีแดง พัดขึ้นเนิน ปึ๊บ เลยมานิดนึง โบกี้เหมือนกัน
เต๋อพัดพาครับ เพื่อชนะหลุมนี้
เต๋อถ้าพัดลงเราชนะนะ
จัดไป โอ้โห
เย้
ตาม1 point แล้วครับ
เต๋าเต๋อนำต่อยนะครับ1 point นะครับนี่หลุม5พา4นะครับระยะ250นะฮะข้ามบ่อทรายไปเลย สวยมากลูกนี้ on ไหม
โอ้ย on แล้ว
on ไหม
on แล้ว on แล้ว โอ้ on
one on ครับ
นอนครับผม
พา4 one on ครับ โอ
ดูไว้ดูไว้ถึงธงอ่ะไปเสีย
้ ลุ้น eagle ลุ้น eagle พ่อ
ลุ้นอีกเกิน โอ้ถึงกับยืมไม้เป็นไง ถึงกับยืมไม้
อะไรทำไมต้องยืมไม้พ่อ
ดูว่าอันนี้มันจะไกลจริงหรือเปล่า
รอ
ไกลเพราะไม้หรือไกลเพราะคนเดี๋ยวดูก่อน
<laughs> เดี๋ยวเราดูพ่อนะ
ไปไป เอ้ยวิ่งวิ่ง โอ้เกือบขึ้นกรีน
เอาแล้วกดดันแล้ว
มาครับโปเต๋า
กดดันแล้วกดดันแล้ว
ถ้าเบามือนี่อาจจะตกน้ำหรือตกทรายได้ สวยครับ
โอ้ทะลุ ตกทรายครับ
เหลือแค่40หลาเท่านั้นถึงธง อึ๊บ
โอเค
เหลือประมาณ30หลา chip and run ครับลูกนี้ วิ่งไปถึงธงไหม
โอ้โห
โอ้โหนิดเดียว
นิดเดียวพ่อ
chip birdie โอ้โหชนธง ธงเกือบหักเมื่อกี้
โอ้โหพา4 one on ครับ putt eagle ลูกนี้ครับ
บันทึกไว้บันทึกไว้
โอ้โห
ได้เบอร์ดี้ง่ายๆเลย
โอเค
เบอร์ดี้
พ่อยิงเบอร์ดี้เพื่อเสมอครับ
กดดันแล้วจะโดนบีบแล้ว
พี่ไม่ต้อง putt แล้วเต๋อผมไม่ต้อง putt แล้วฮะได้แล้ว
เสียงโฟ
โอ้โห
ดู reaction หน่อย
ควงหลุม ไปแพ้ไปอีกหนึ่งหลุมได้พา ระยะขาสั่น
โบกี้ครับแต่ว่าทีมเราได้เบอร์ดี้
บวก2แต้มแล้วครับตอนนี้
เกิดอะไรขึ้นครับพ่อ
ปล่อยให้นำไปก่อนครับ
อันนี้น่าจะเป็นพา4นะหลุม6นะครับ ตีข้ามน้ำระยะประมาณ300หลา นี่ฮะ
มันวันออนได้เลยนะเนี่ย
โอ้โห
สวยมาก
ไป
ถนนแล้ว
โอ้โห
โอ้โห อันนี้ไม้ประจำตัวเขา สวย ดอเข้าแฟร์เวย์
ขอบคุณครับ
โอเค มีกองเชียร์ครับ
กองเชียร์ครับกองเชียร์มา
<laughs> ช็อตที่2เหลือ106หลา on ไปแล้วสบายโปรเต๋า ได้ช็อตแรกมาอยู่ใน rough ครับ
100 หลาครับใช้54เกือบตกทราย
ข้ามทรายไปนิดนึง
เกือบตกทรายครับ
โอเค
ช็อต2นะฮะนึกว่าจะตกทรายแล้วนะโชคดีมากเดี๋ยวต้องมาลุ้นเต๋อนะเพราะว่าพ่อ on ไปแล้วถ้าเราชนะหลุมนี้ได้ก็คือชนะเลยนะครับเพราะว่าแบตใกล้จะหมดแล้วนะครับ โอ้โหสวยมากลูกนี้ on แล้วลุ้นเบอร์ดี้ครับลุ้นเบอร์ดี้ใกล้ครับ
โปรต่อยตบมือด้วย <laughs>
ฮะ ไปเย่
ถอดถุงมือไปพัตเบอร์ดี้ก่อน
โอ้โห่
นี ใครถึง3 point ก่อนคนนั้นชนะ
ใช่ครับ
ปึ๊บ วิ่งไปวิ่งไป โอ้โห
พ่อกดดันแล้วบอกเลย
ดูครับ กิฟต์แล้วครับลูกนี้
ให้ไหมให้ไหม วิ่งมาแล้วสั้นครับยังมีการบ้านต้องทำนะครับ
โอ้โห น้ำมันหมดอีกแล้ว
โอ้ยังอยู่ยังอยู่
โอ้โห ไม่พลาดไม่พลาด
ยังอยู่ ดับเลย
เหลืออีก2หลุมนะ
โอเค
พา3ครับ หลุมที่5แล้ว122หลา
122 หลา
ตีเหล็กอะไรครับ
122 หลาตี pitching ฮะ
โอเค
ตี pitching ครับ pitching wedge
เหลือ2หลุมสุดท้ายถ้าพ่อไม่ชนะ2หลุมติดพ่อก็จะแพ้เลยสกอร์รวม
ใช่ ใช่
โอเคนะ <laughs>
ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าพ่อตีมา30 ปีแล้วผมตีมา3 เดือนเต๋อตีมา8 เดือน รวมกันยังไม่ถึงปีเลยแต่พ่อ 30 ปีแล้ว
เออ
โอ้โหลอยสวยมาก
เสียงแน่นมาก
ถึงแล้วลูกนี้ โอ้โห
อ่อนใกล้เลย
ลุ้นเบอร์ดี้ครับลุ้นเบอร์ดี้ โอ้โหโดนอย่างดีเลย ถึงแน่นอน
ซ้ายไปหน่อย ปึ๊บ
on ไกลครับ
สวยมากลูกนี้
นี่ครับอันนี้ลูกเต๋อนะฮะ อันนี้ลูกของผมครับ พ่อยังไม่ on นะครับ อยู่ไกล
พัตเบอร์ดี้ไกลครับ มีลายซ้าย ส่งสวยมาก
พ่อพัดมาจากขอบกรีนเลยนะครับลูกนี้ พาครับ
ไม่ถึงแล้ว
ถึงดูดีๆดูดีๆ
อ๋อมีการบ้านครับ
เซฟให้ได้แล้วกัน
ไป save par เพื่อชนะเลยครับสกอร์รวม ผ่านปากไปนิดนึง
<laughs> ทำอะไรอ่ะ
As soon as the ball went in.
กะจะแบบรีบเก็บไงเดี๋ยวหลุมสุดท้ายพ่อจะไม่มีกำลังใจเล่น
อย่าประมาท พาห้าครับผม
กดไปหนึ่งแล้วใช่ไหมครับ
ปลดหนึ่งครับถ้าพ่อชนะอีกก็เสมอ สวยมาก
ตาม dogleg สวยมาก
วางแฟร์เลย
พาห้าช็อตสอง cut fade เหรอ
นี่ตามสั่ง
โอ้โห
เฟดไหมเฟดไหม
ตามสั่ง
สวยมาก
นี่ ไม่ต้อง fade หรอก
ตีตรงมาก
โหเต๋าได้มาไกลกว่าเพื่อนเลยพาห้าช็อตสอง นี่ต้องแบบนี้ ช็อตสามเลยตรงนี้นะครับหลักขาวนั่นคือ150หลาถึงธงกรีนยกต้องเพิ่มระยะนะครับ สวยมาก
cut fade เข้าไป on ไหม โอ้โห ติดขอบกรีนครับ
โอ้โห
120ครับ pitching wedge โอ้โหยังโดง
โอ้โห
ยังโดง
approach สวยมากลูกนี้ on
on ครับแต่ไม่รู้ว่า on ตรงไหนนะฮะ
<laughs> โอเคครับ
ช็อตสี่ช็อตสี่
ตกไป มันเข้าลายวิ่งไป
ลูกใครตีเข้ามาเนี่ย
กิฟแล้ว
เป็นไงล่ะ
ไหนที่บอกเหมือนจะสั้นแต่
เหมือนจะสั้นแต่ว่าไม่สั้นนะครับ
กิฟเลยครับ
สวย โอ้บัมไปหน่อย
นี่ฮะลูกพ่อ นะครับ on ประมาณนี้เลยฮะนี่ที่ mark อยู่นะครับ ลุ้นเบอร์ดี้ ของเต๋ออยู่นู่นไม่ได้แล้วของผม save par ตรงนี้ ช็อตนี้เพื่อ อะไร <laughs> เพื่ออะไร
สั้นไปเลย
พ่อ putt เบอร์ดี้นะฮะ หลุมสุดท้ายเพื่อยันเสมอ อาจจะหลุดก็ได้ โอ้โห ไม่ลงแล้วนะมันลงไปครึ่งลูกไม่นับ เรียบร้อยครับเสมอกันครับ เอาละครับบทสรุปวันนี้นะฮะคุณพ่อก็ตามตีเสมอได้นะครับ Sunday Match ของเรานะครับ EP แรก EP หน้า เดี๋ยวจะต้องไปแข่งที่สนามไหน แล้วก็ใครจะชนะรอติดตามกันด้วยนะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ติชมกันเข้ามาได้นะฮะอยากจะให้ทำอะไรที่สนามกอล์ฟก็บอกกันมาได้นะครับ ขอบคุณครับ